มนุษย์เกิดขึ้นได้อย่างไร ในมุมมองและความเชื่อของศาสนา เมื่อโลกธาตุพินาศลงมีแต่ความว่างเปล่าเริ่มมีมหาเมฆตั้งขึ้นและก็เป็นฝนตกลงทั่วบริเวณที่ถูกทำลายนั้น ในขั้นแรกหยาดฝนประมาณเท่าน้ำค้างตกลงเป็นเวลานานแล้วเม็ดฝนจะค่อยๆโตขึ้นเท่าเมล็ดงาเมล็ดข้าวโพดเมล็ดถั่วโตขึ้นเท่าก้านดอกบัวเท่าสากตำข้าวเท่าเสา เท่าต้นตาลเต็มทั่วแสนโกฏิจักรวาลที่ไฟไหม้ จากนั้นจะเกิดลมพัดขึ้นเบื้องล่างรองรับน้ำฝนไว้มีตกรั่วลงไปด้านล่าง อำนาจของลมที่พัดหนุนอยู่ด้านล่างพัดอย่างแรงกล้าจึงพัดแทรกน้ำขึ้นมาทำให้เกิดการไหลวน และระเหยลงและตกตะกอนเกาะรวมตัวกัน เมื่อน้ำงวดลงตามลำดับพรหมโลกก็ตั้งขึ้นต่อจากนั้นเทวโลกทั้งสี่คือปรนิมิตวสวัสดีนิมมานรดีดุสิตายามาก็ตั้งขึ้น ยังคงเหลือดาวดึงส์กับจตุมมหาราชิกาที่ยังไม่ได้ตั้งขึ้น ภูมิทั้งสองนี้ยังอยู่ที่เขาสิเนรุและเขาสิเนรุนี้เกี่ยวเนื่องติดต่อกับแผ่นดิน ซึ่งถ้าเขาสิเนรุยังไม่เกิดแผ่นดินก็ยังเกิดไม่ได้ เมื่อน้ำที่มาจากฝนได้งวดลงจนเกิดแผ่นดินจึงเกิดลมพัดแรงกล้าโดยรอบหุ้มหอบน้ำไว้ไม่ให้ไหลไปไหนอุปมาเหมือนน้ำในธรรมกรกหรือหม้อน้ำหรือคนโทน้ำต่อมาน้ำจะงวดลงจนเกิดเป็นตะกอนจับกันกลายเป็นผิวแผ่นดินลอยอยู่เหนือน้ำดังดอกบัวชูช่อ แผ่นดินมีสีเหลืองดังดอกกนิกาส่งกลิ่นหอมหวน มีรสหวานเรียกว่าง้วนดิน เมื่อแผ่นดินตั้งขึ้นแล้วสัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดในอภัสรภูมิบางองค์สิ้นอำนาจฌานกุศลหรือสิ้นอายุก็จะจุติจากพรหมโลกลงมาปฏิสนธิด้วยโอปปาติกะกำเนิดเป็นมนุษย์มีเพศคล้ายพรหมหากมีความเป็นหญิงเป็นชายไม่ได้มีรัศมีกายรุ่งเรืองเหาะเหินเดินอากาศได้ท่องเที่ยวไปในอากาศเสวยสุขอายุยืนยาว ครั้นต่อมาคนหนึ่งในจำพวกที่ตายจากพรหมลงมาเกิดในโลกใหม่นี้เกิดมีความโลภด้วยและเห็นแผ่นดินมีสีสันสวยงามมีกลิ่นหอมทำให้เกิดอยากลิ้มลองรสดูจึงหยิบง้วนดินนั้นใส่ปากพอสัมผัสลิ้นรสดินก็ซาบซ่านไปทั่วสัมภางกาย เกิดความอร็ดอร่อยชอบใจยิ่งนักเกิดกิเลสตัณหาเข้าครอบงำจึงบริโภคดินนั้นเรื่อยมา ส่วนพรหมองค์อื่นก็เข้ามากินง้วนดินกันทุกองค์ ตั้งแต่บัดนั้นมารัศมีกายที่เคยรุ่งเรืองก็เสื่อมหายไปก็เกิดความมืดสนิทไปทั่ว พรหมเกิดความกลัวต่อมาจึงได้เกิดดวงอาทิตย์สว่างไสวส่องสว่างไปทั่ว มนุษย์พรหมทั้งหลายพากันชื่นชมสมนัตในแสงสว่างนั้นต่างก็พากันบริโภครสดินด้วยความสุขอิ่มเอิบตัณหากำเริบเข้าครอบงำสัตว์โลกมนุษย์พรหมทั้งหลายไปทั่ว โดยอำนาจแห่งตัณหาทำให้มนุษย์ที่มาจากพรหมเริ่มเปลี่ยนแปลงกลายพันธุ์บางหมู่มีผิวพรรณวรรณะภาษาแตกต่างกันไป บางพวกมีผิวพรรณขาวสดใสบางพวกมีผิวสีดำหยาบจึงเกิดการแบ่งชั้นวรรณะเกิดการดูหมิ่นดูแคลน จึงได้แสดงอาการให้ปรากฏชัดนั่นคือสักกายทิฏฐิและมานะ อันเป็นเหตุให้เกิดตัณหาตามมาอย่างใกล้ชิด เมื่อบาปจากการกระทำของมนุษย์พรหมแรงกล้าขึ้นอิทธิฤทธิอำนาจของกุศลที่เคยเป็นพรหมหมดสิ้นไป ง้วนดินที่เคยอร่อยหอมหวานก็สูญหายไปแผ่นดินก็กลายเป็นกระบี่ดินมีลักษณะคล้ายเห็ดลอยอยู่ในน้ำมีกลิ่นหอมยังมีรสอร่อยอยู่ ครั้นต่อมามนุษย์สันดานเริ่มหนาขึ้นทำบาปมากขึ้นกระบี่ดินก็อันตรธานไป บังเกิดเป็นเครือดินแทนต่อมามนุษย์ปล่อยให้ตัณหาเพิ่มมากขึ้นทำบาปทำกรรมมากขึ้นเครือดินก็อันตรธานไป ปรากฏมีต้นข้าวสาลีงอกขึ้นเองมีกลิ่นหอมมนุษย์พรหมที่กลายพันธุ์เป็นมนุษย์เต็มที่แล้วก็เก็บข้าวสาลีไปหุงกินข้าวสาลีกลับงอกขึ้นมาใหม่แทนที่ ยุคแรกของโลกมนุษย์ครั้งนั้นมนุษย์กินแต่ข้าวสาลีไม่ต้องเอาอาหารกับข้าวอย่างอื่นมาเจือปน ยุคแรกของโลกมนุษย์รับประทานอาหารรสเดียวคือรสแผ่นดินซึ่งเป็นเสมือนสุทธาหาร ครั้นต่อมาได้รสอาหารคือข้าวสาลีอันเป็นของหยาบอุจจาระปัสสาวะก็เกิดขึ้น จำเป็นต้องมีทวารขับถ่ายออกจึงบังเกิดทวารขึ้นและอวัยวะเพศหญิงเพศชายก็เกิดขึ้น ตามที่เคยเป็นหญิงหรือเป็นชายมาแต่ก่อนและได้กระทำฌานจนได้เกิดในพรหมโลก เมื่ออำนาจของฌานที่ตนข่มกามราคะไว้ได้ขาดไปจากสันดานเดิมของตน ก็เป็นโอกาสแก่กามราคะตัณหาที่เคยเป็นพรหมข่มไว้ได้นั้น พระพุทธเจ้าได้สนทนากับสองพราหมณ์ที่เป็นสามเณรชื่อว่าเศรษฐะกับภารทวาชะซึ่งเตรียมจะบวชเป็นภิกษุเกี่ยวกับวรรณพราหมณ์ที่สามเณรทั้งสองถือกำเนิดมา และถูกพวกพราหมณ์ด้วยกันกล่าวประณามเพราะถือว่ามีวรรณะสูงกว่าวรรณะอื่น ด้วยเกิดจากอวัยวะเบื้องบนของพระพรหมส่วนวรรณะอื่นเกิดจากอวัยวะเบื้องต่ำของพระพรหม พระพุทธองค์ทรงสอนสามเณรทั้งสองว่าคำกล่าวอ้างของพวกพราหมณ์ดังกล่าวนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างไร คนทุกวรรณะเกิดมาด้วยอาศัยพ่อแม่ของตน พวกพราหมณ์ก็อาศัยพ่อแม่ในวรรณะของตนเป็นผู้ให้กำเนิดโดยผ่านกระบวนการตั้งครรภ์แล้วจึงคลอดลูกตามลำดับ และเมื่อคลอดลูกแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม จึงเป็นเรื่องเท็จที่อ้างว่าพวกพราหมณ์เกิดจากพระพรหม ทรงตรัสสรุปว่าท่านทั้งหลายที่จะบวชมาจากโคตรจากสกุลต่างๆเมื่อมีผู้ถามว่าเป็นใครก็จงกล่าวตอบว่าเป็นสมณะสักยบุตร ผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นในตถาคตผู้นั้นย่อมควรที่จะกล่าวว่าเราเป็นบุตรเกิดจากอุระเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้เกิดจากธรรมเป็นผู้ที่ธรรมเนรมิตขึ้นเป็นผู้รับมรดกพระธรรมเพราะคำว่าธรรมกายพรหมกายธรรมพูดพรหมพูดเป็นชื่อของพระพุทธองค์ธรรมเท่านั้นเป็นของประเสริฐที่สุดในหมู่ชนทั้งในปัจจุบันและอนาคต พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถึงเรื่องการอุบัติขึ้นมาของสรรพสิ่งในโลกและวิวัฒนาการของสัตว์มนุษย์และสังคมว่า ในอดีตกาลนานมาแล้วโลกนี้ได้พินาศสัตว์ทั้งหลายไปเกิดในชั้นอภัสรพรหมกันโดยมาก และเมื่อโลกอุบัติขึ้นมาใหม่สัตว์เหล่านั้นก็จุติมาสู่โลกนี้เป็นผู้เกิดขึ้นจากใจกินปีติเป็นอาหารคือยังมีอำนาจฌานอยู่ มีแสงสว่างในตัวไปได้ในอากาศมีสภาพเหมือนเช่นในชั้นอภัสรพรหมในขณะที่โลกวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่ๆนั้นจักรวาลทั้งจักรวาลมีแต่น้ำมีแต่ความมืดไม่มีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ไม่มีดาวนักษัตรทุกชนิดไม่มีกลางวันและกลางคืนไม่ปรากฏเวลาเป็นเดือนเป็นปีมนุษย์ที่จุติจากอภัสราพรหมอาศัยอยู่ในโลกตอนนั้นไม่ปรากฏเพศชายและเพศหญิงแต่ก็รู้ตัวว่าเป็นสัตว์มนุษย์ เมื่อเวลาผ่านพ้นนานไปจึงเกิดมีง้วนดินลอยอยู่บนน้ำง้วนดินนั้นมีลักษณะเหมือนนมสดที่เคี่ยวให้งวดมีกลิ่นมีรสมีสีคล้ายเนยใส มีรสดุจน้ำผึ้ง สัตว์พวกนี้จึงลองชิมดูก็ชอบใจเลยหมดแสงสว่างในตัว เมื่อแสงสว่างหายไปก็มีพระจันทร์พระอาทิตย์มีดาวนักษัตรมีคืนวันมีเดือนมีกึ่งเดือนมีฤดูและปี เมื่อกินง้วนดินเป็นอาหารกายก็หยาบกระด้างความทรามของผิวพรรณก็ปรากฏพวกมีผิวพรรณดีก็ดูหมิ่นพวกมีผิวพรรณทรามเพราะดูหมิ่นผู้อื่นเรื่องผิวพรรณเพราะความถือตัวและดูหมิ่นผู้อื่นง้วนดินก็หายไปต่างก็พากันบ่นเสียดาย แล้วก็เกิดกระบี่ดินที่คล้ายเห็ดสมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นและรสขึ้นแทนใช้เป็นอาหารได้แต่เมื่อกินเข้าไปแล้วร่างกายก็หยาบกระด้างยิ่งขึ้น ความทรามของผิวพรรณก็ปรากฏชัดขึ้นเกิดการดูหมิ่นถือตัวเพราะเหตุผิวพรรณนั้นมากขึ้นกระบี่ดินก็หายไปจึงเกิดเครือดินคล้ายผลมะพร้าวสมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นรสขึ้นแทนใช้กินเป็นอาหารได้ความหยาบกระด้างของกายและความทรามของผิวพรรณก็ปรากฏมากขึ้น เกิดการดูหมิ่นถือตัวเพราะเหตุผิวพรรณนั้นก็ทวีมากขึ้น เครือดินก็หายไปเกิดข้าวสาลีไม่มีเปลือกมีกลิ่นหอม มีเมล็ดเป็นข้าวสุกขึ้นแทนใช้เป็นอาหารได้ข้าวนี้เก็บเย็นเช้าก็สุกแทนที่ขึ้นมาอีกไม่มีพร่องความหยาบกระด้างของกายความซามของผิวพรรณก็ปรากฏมากขึ้นจึงปรากฏเพศหญิงและเพศชายเมื่อต่างเพศต่างเพ่งกันและกัน ก็เกิดความกำหนัดเร่าร้อนเกิดเพศสัมพันธ์กันขึ้น การร่วมเพศเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจจึงพากันเอาสิ่งของขว้างปาเพราะสมัยนั้นถือว่าเป็นอาธรรม เมื่ออยากเสพต้องไปกระทำนอกชุมชนเช่นกับที่สมัยนี้ถือว่าเป็นสิ่งถูกต้องต่อมาจึงรู้จักสร้างบ้านเรือนปกปิดซ่อนเร้น ต่อมามีผู้เกียจคร้านที่จะนำข้าวสาลีมาตอนเช้าเพื่ออาหารเช้านำมาตอนเย็นเพื่ออาหารเย็น จึงนำมาครั้งเดียวให้พอทั้งเช้าทั้งเย็น ต่อมาก็นำมาครั้งเดียวให้พอสำหรับสองวันสี่วันแปดวันมีการสะสมอาหารจึงเกิดมีเปลือกห่อหุ้มข้าวสาลีที่เกี่ยวแล้วก็ไม่งอกขึ้นแทนมีการขาดแคลนเป็นตอนๆตั้งแต่นั้นมาข้าวสาลีจึงมีเฉพาะเป็นบางแห่ง สัตว์มนุษย์เหล่านั้นจึงประชุมกันปรารภความเสื่อมลงโดยลำดับแล้วมีการแบ่งข้าวสาลีและปักปันเขตแดนกัน ต่อมาบางคนรักษาส่วนตนขโมยของคนอื่นมาบริโภค เมื่อถูกจับได้ก็เพียงแต่สั่งสอนกันไม่ให้ทำอีกเขาก็รับคำต่อมาขโมยอีกถูกจับได้ถึงสามครั้งก็สั่งสอนเช่นเดิมอีก แต่บางคนก็ลงโทษตบด้วยมือขว้างด้วยก้อนดินตีด้วยไม้ ต่อมาสัตว์ระดับผู้ใหญ่จึงประชุมกันปรารภว่าการลักทรัพย์การติเตียนการพูดปด การตีด้วยท่อนไม้เกิดขึ้นควรจะแต่งตั้งสัตว์ผู้หนึ่งขึ้นให้ทำหน้าที่ติผู้ที่ควรติขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่ โดยพวกที่เหลือจะแบ่งส่วนข้าวสาลีให้จึงเลือกคนที่งดงามน่าเลื่อมใสน่าเกรงขาม แต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าเพื่อปกครองคนติและขับไล่คนที่ทำผิด คำว่ามหาชนสมมุติคือผู้ที่มหาชนแต่งตั้งกษัตริย์ราชาจึงเกิดขึ้น ซึ่งมาจากสัตว์พวกเดียวกันเกิดขึ้นโดยธรรมมิใช่โดยอธรรมธรรมะจึงเป็นสิ่งประเสริฐสุดในหมู่ชนทั้งในปัจจุบันและอนาคต ต่อมามีสัตว์บางกลุ่มออกบวชมุ่งลอยธรรมที่ชั่วที่เป็นอกุศล จึงมีนามว่าพราหมณ์หรือผู้ลอยบาปสร้างกุฎีหญ้าขึ้นเพ่งในกุฎีหญ้านั้นจึงมีนามว่าชยกะแปลว่าผู้เพ่งสัตว์บางคนไปอยู่รอบหมู่บ้านรอบนิคมแต่งคัมภีร์ จึงถูกเรียกว่าอัจฉยกะแปลว่าผู้ไม่เพ่งการทรงจำการสอนการบอกมนเกิดจากการไม่เพ่งเดิมมีความหมายเลวแต่บัดนี้มีความหมายทางดี ยังมีสัตว์บางกลุ่มถือการเสพเมถุนธรรมประกอบการงานเป็นแผนกแผนกจึงมีชื่อว่าเวสะแปลว่าประกอบการค้าและยังมีสัตว์บางกลุ่มประกอบการล่าสัตว์อาศัยการล่าสัตว์เลี้ยงชีพจึงมีชื่อว่าสูตร ครั้นแล้วตรัสสรุปว่าทั้งพราหมณ์แพศย์ศูทรก็เกิดจากสัตว์พวกนั้นไม่ใช่เกิดจากสัตว์พวกอื่น เกิดจากสัตว์ที่เสมอกันเกิดขึ้นโดยธรรมไม่ใช่อธรรมแล้วตรัสต่อไปว่ามีสมัยซึ่งบุคคลในพวกทั้งสี่มีกษัตริย์เป็นต้นไม่พอใจธรรมะของตนออกบวชไม่ครองเรือน จึงเกิดสมณมณฑลซึ่งมาจากพวกสัตว์ทั้งสี่กลุ่มนั่นเองจะแตกต่างกันเพราะธรรม ครั้นแล้วสรุปว่าทั้งกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรและสมณะถ้าประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจมีความเห็นผิดประกอบกรรมซึ่งเกิดจากความเห็นผิดเมื่อตายไปก็จะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเหมือนกัน ถ้าตรงกันข้ามคือประพฤติสุจริตทางกายวาจาใจมีความเห็นชอบประกอบกรรมซึ่งเกิดจากความเห็นชอบเมื่อตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เหมือนกัน หรือถ้าทำทั้งสองอย่างก็จะได้รับทั้งสุขทั้งทุกข์เหมือนกันถ้าทั้งสี่พวกนี้สำรวมกายวาจาใจอาศัยการเจริญโพธิปักขิยธรรมทั้งเจ็ดก็จะปรินิพพานได้ในปัจจุบันเหมือนกัน และวรรณะทั้งสี่เหล่านี้ผู้ใดเป็นภิกษุสิ้นอาสวะแล้วมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วหมดกิจปลงภาระหลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบ ผู้นั้นก็นับว่าเป็นยอดแห่งวรรณะเหล่านั้นโดยธรรมมิใช่โดยอธรรม เพราะธรรมเป็นสิ่งประเสริฐสุดในหมู่ชนทั้งในปัจจุบันและอนาคต ในที่สุดตรัสย้ำถึงภาษิตของสนังกุมารพรหมและของพระองค์ที่ตรงกันว่า กษัตริย์เป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่ชนผู้ถือโคตรแต่ผู้ใดมีวิชาและจรณะคือความรู้และความประพฤติผู้นั้นเป็นผู้ประเสริฐสุดในเทวดาและมนุษย์ จากสาระสำคัญที่ปรากฏในพระไตรปิฎกจะเห็นถึงกระบวนการวิวัฒนาการของการเกิดเป็นมนุษย์มีจุดเริ่มต้นมาจากอภัสราพรหมซึ่งมาจากพรหมโลกเป็นพวกที่ทรงฌานมีกายและใจที่ละเอียดอ่อนมาบังเกิดบนโลกซึ่งมีแต่น้ำมนุษย์ยุคแรกจึงต้องอยู่บนอากาศและใช้เวลาอันนานแสนนานกว่าจะเกิดพื้นดิน และที่อยู่อาศัยบนพื้นโลกได้ในพระไตรปิฎกมิได้บอกระยะเวลาไว้ แต่อาจกล่าวได้ว่ามนุษย์กลุ่มแรกนี้มีลักษณะคล้ายเทพหรือกึ่งเทพมิได้กล่าวถึงอายุไขไม่ต้องกินอาหารไม่มีการแยกเพศไม่มีการกล่าวถึงจำนวนคนและความสัมพันธ์ภายในชุมชน ดูเหมือนว่ากระบวนการเกิดสังคมจะเริ่มขึ้นเมื่อมนุษย์มีการค้นพบอาหารคือง้วนดิน และลองชิมง้วนดินจนติดใจในรสชาติจึงเกิดการทำตามกันต่อๆมาจนเกิดการแบ่งแยกผิวพรรณกันขึ้น เมื่อมนุษย์กินอาหารนั้นทำให้ความเป็นกึ่งเทพหมดไปจึงต้องดิ้นรนแข่งแย่งกันเกิดการสืบพันธุ์สร้างครอบครัวสะสมอาหารมีระบบการปกครองมีการสร้างกฎเกณฑ์ของชุมชน มีการลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎระเบียบของส่วนรวม ในที่สุดความเป็นสังคมและความเป็นรัฐก็วิวัฒนาการมาตามลำดับจนถึงปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าหลังพินาศแล้วโลกกลับเจริญขึ้นอีกเรียกยุคนี้ว่าวิวัตกัปมีวิวัฒนาการสองอย่างคือหนึ่งวิวัฒนาการทางวัตถุเริ่มจากน้ำต่อมาบนผิวน้ำเกิดเป็นง้วนดินเกิดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ง้วนดินหายไปเกิดกระบี่ดินจากกระบี่ดินเกิดเครือดินแทนจากเครือดินเกิดข้าวสาลีแทนต่อมาเกิดรำและแกลบหุ้มข้าวสาลี พระอรรถกถาจารย์รุ่นต่อมาได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เมื่อโลกก่อตัวขึ้นอีกมีเมฆใหญ่ปกคลุมเกิดฝนตกหนักท่วมจากนั้นเกิดพายุใต้น้ำผสมกับลมพัดน้ำจนงวดเกือบถึงพื้นดินเดิมและเกิดลมพายุอีก ช่วยกักน้ำให้อยู่ในระดับคงที่ไม่ไหลเรื่อยไป ลมอุ้มน้ำไว้และน้ำอุ้มแผ่นดินเอาไว้ ลมทำให้น้ำปั่นป่วน ซึ่งเป็นสาเหตุของแผ่นดินไหวทำให้เกิดเป็นแผ่นดินใหญ่พื้นผิวโลก ส่วนน้ำนั้นมีรสอร่อยงวดข้าวเป็นง้วนดิน ซึ่งเป็นอาหารมนุษย์ในยุคแรก และวิวัฒนาการอย่างที่สองคือวิวัฒนาการทางด้านชีวิต ในทัศนะของนักชีววิทยาซึ่งสรุปได้ว่าสิ่งที่มีชีวิตเกิดมาจากวิวัฒนาการทางด้านเคมีก่อนคือสิ่งไร้ชีวิตครั้นแล้ววิวัฒนาการทางด้านเคมีนั้นก็แปรสภาพมาเป็นหน่วยชีวิตที่เรียกว่าเซลล์ และเซลล์นั้นเองนับได้ว่าเป็นโครงสร้างขั้นมูลฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ส่วนในทัศนะของพระพุทธเจ้าจากอคัญญสูตรทำให้ทราบว่าชีวิตของพืชและชีวิตของมนุษย์เกิดมาพร้อมกับการเกิดขึ้นของโลกนั่นเองเป็นมนุษย์พวกแรกในโลกเป็นพระบุรุษของมนุษย์ปัจจุบันมีลักษณะพิเศษคือเกิดจากใจของตนเองมีแสงในตัวเอง มีปีติเป็นอาหารท่องไปในอากาศได้อยู่วิมานไม่มีผู้ชายผู้หญิง เป็นอาภัสราพรหมจุติมาเป็นมนุษย์ร่างกายของมนุษย์พวกนี้วิวัฒนาการไปเป็นร่างกายที่หยาบเนื่องจากอาหารและสภาพจิตใจที่เปลี่ยนไปบริโภคอาหารหยาบขึ้นติดใจในรสอาหารนั้นเกิดตัณหาสภาพจิตใจก็หยาบขึ้นด้วยร่างกายที่ละเอียดก็หยาบจนกระทั่งมีลักษณะเพศปรากฏว่าเป็นหญิงหรือเป็นชาย สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้เป็นวิวัฒนาการทางด้านเคมีและทางด้านชีวภาพ เมื่อมีเพศจึงเสพเมถุนธรรมกันจึงถูกสังคมลงโทษแต่ในเวลาต่อมาถือเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว กำเนิดของมนุษย์ในแบบใหม่ต้องอาศัยมารดาบิดาเป็นผู้ให้กำเนิดอย่างในปัจจุบันจึงเริ่มต้นมาด้วยประการฉะนี้